กล้วยเป็นผลไม้ที่กินยากที่สุดในโลก อันนี้จะฝาดมากถ้าเรากินตอนดิบ กล้วยหนึ่งใบทำอะไรทำไรได้บ้าง เรื่องกล้วยกล้วยเรียนอย่างไรให้ work กล้วยตาก การตากเป็นวิธีถนอมอาหาร กล้วยสามารถเอามาทำเป็นขนมไฮโซได้ กล้วยเคลือบช็อกโกแลต นี่คือกล้วย อันนี้ฉันเคยกินแล้ว เคลือบช็อกโกแลตก็ได้ จะเคลือบชาเขียวก็ได้ เป็นซองแบบนี้แหละที่ดิฉันกินน่ะ จะเคลือบชาเขียวเคลือบอะไรก็ได้นะคะ ไอเดียดีมากๆเลย กล้วยทั้งนั้น กล้วยบวชชี นี่กล้วยเคลือบชาเขียว เนี่ย กล้วยเคลือบคาราเมลกรอบ นี่คือขนุนอบแห้ง ไม่เชียร์คนไหน